อ้ายอ้ายจองกาแน่อ้าย
มามามาจองกากัน มามามาจองกากัน จองได้ทุกวันกาฉันสวยดี มาจองกากันวันนี้ มาจองกากันวันนี้ กาแถมมากมีของแจกมากมาย จองได้ง่ายๆ สบายอุลา มามามาจองกากัน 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 มามามาจองกากัน
ราคาต้นกระดาษประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กล้ารับในเดือนธันวาคม สายพันธุ์ เค เจ็ด และ เค หกสิบสอง ราคาต้นละ สามจุดห้า บาท สายพันธุ์ พี ที เก้าหนึ่งหนึ่ง ราคาต้นละ สี่จุดห้า บาท กล้าจองล่วงหน้ารับในเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ สายพันธุ์ เค เจ็ด และ เค หกสิบสอง ราคาต้นละ สองจุดห้า บาท สายพันธุ์ พี ที เก้าหนึ่งหนึ่ง ราคาต้นละ สามจุดห้า บาท กล้าจองล่วงหน้ารับในเดือนมีนาคม สายพันธุ์ เค เจ็ด และ เค หกสิบสอง ราคาต้นละ สามจุดห้า บาท สายพันธุ์ พี ที เก้าหนึ่งหนึ่ง ราคาต้นละ สี่จุดห้า บาท สนใจเข้ามาสอบถามพนักงานที่ดูแลประจำสาขา โปรโมชั่นต้นกระดาษสำหรับสมาชิกที่ Walk in เข้ามาซื้อที่จุดสาขาจุดรับกล้าเท่านั้น สายพันธุ์ เค เจ็ด และ เค หกสิบสอง ราคาต้นละ สามจุดห้า บาท ซื้อ หนึ่งร้อย ต้นแถม ยี่สิบ ต้น เฉลี่ยต้นละ สองจุดเก้าสอง บาท สายพันธุ์ พี ที เก้าหนึ่งหนึ่ง ราคาต้นละ สี่จุดห้า บาท ซื้อ หนึ่งร้อย ต้นแถม ยี่สิบ ต้น เฉลี่ยต้นละ สามจุดเจ็ดห้า บาท ซื้อขั้นต่ำ หนึ่งร้อย ต้น โควต้ามีทั้งหมด สามแสน ต้น กล้ารับในเดือนวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครอบครัวต้นกระดาษ ลงทะเบียนได้ง่ายๆ ทำได้ด้วยตัวเอง ขั้นตอนที่หนึ่ง จิ้มที่คำว่าลงทะเบียน จากนั้นกรอกที่อยู่อีเมลของท่าน กำหนดรหัสผ่านขั้นต่ำหกหลัก และทำการยืนยันรหัสผ่านของท่านอีกครั้ง เมื่อเรียบร้อยแล้วให้ทำการใส่ชื่อนามสกุลและวันเดือนปีเกิด แล้วกดถัดไป จากนั้นให้ใส่ข้อมูลอุปกรณ์ตัดไม้ของท่าน จำนวนแรงงานตัดไม้ จำนวนรถบรรทุกไม้ จำนวนรถไถ จำนวนรถคีบ หากไม่มีให้ติ๊กคำว่าไม่มีอุปกรณ์ แล้วกดต่อไป หลังจากนั้นให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ แล้วกดต่อไป จะขึ้นให้ท่านไปยืนยันที่อยู่อีเมล ขั้นตอนที่สอง เข้าไปอีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ เปิดอีเมลที่มีชื่อว่า ซี ดี เอส Wood แล้วจิ้มคำว่าที่นี่ ระบบจะขึ้นว่าท่านได้ยืนยันเรียบร้อยแล้ว เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนที่สาม กรอกอีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ ป้อนรหัสผ่าน กดเข้าสู่ระบบ จากนั้นอ่านเงื่อนไขการให้บริการ เมื่ออ่านครบถ้วน กด ยอมรับ ขั้นตอนที่สี่เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว ให้เลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่าง ให้จิ้มที่กรอบสี่เหลี่ยมตามรูป กดคำว่าเปิดกล้อง ให้ท่านนำบัตรประชาชนมาวางให้อยู่ในกรอบ แล้วกดกากบาทออก หลังจากนั้นให้กรอกหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ใส่วันเดือนปีหมดอายุของบัตร แล้วกดบันทึกข้อมูล ระบบจะขึ้นหน้าจอว่าท่านบันทึกข้อมูลสำเร็จกรุณารอการยืนยัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวต้นกระดาษ ดูราคาไม้ใกล้คุณได้ง่ายๆ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่แชทไลน์ต้นกระดาษเลือกเมนูครอบครัวต้นกระดาษ ให้กรอกอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ ใส่รหัสผ่านและกดเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบครอบครัวต้นกระดาษแล้วให้กดที่เมนูดูราคาไม้ใกล้คุณ จะแสดงราคาไม้ตามจุดต่างๆที่อยู่ใกล้คุณ สามารถเลือกโหมดการดูเป็นแบบแผนที่ภูมิประเทศหรือแบบดาวเทียมก็ได้ สามารถขยายหน้าจอเพื่อดูราคาไม้ในพื้นที่ใกล้เคียง ค้นหาสถานที่เองได้ง่ายๆในช่องค้นหา สถานที่ที่ค้นหาจะขึ้นสีแดงและยังสามารถกดดูพื้นที่อื่นๆได้ด้วย เมื่อกดที่พาฉันไปที จะเข้าสู่หน้าแผนที่การเดินทางเพื่อไปยังจุดราคาไม้ที่คุณเลือก เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการดูราคาไม้ใกล้คุณได้ง่ายๆข่าวดีสมาชิกขายไม้ทุกท่าน ตอนนี้รับสมัครรถร่วมขนไม้ท่อนไม้สับและเปลือกจำนวนมาก สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อคุณเป้ดลยา โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ ย้ำอีกครั้ง ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ หรือทักแชทไลน์ต้นกระดาษและเพจ เฟซบุ๊ก ต้นกระดาษ
มีหนึ่งเรื่องราวตำนานเล่าขานเวลาช้านานได้โปรดฟัง กระต่ายตัวน้อยเฝ้ามองดวงจันทร์ที่เดินทุกวันไม่ห่างไกลสวยงาม โอจันทราดวงดาราส่องลงมาฉันเชิดชายฝัน ไป จะวันหนึ่งจะวันใดจะไขว่และคว้ามา มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร จะต้องเจ็บกี่ครั้งตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝันจะต้องเจ็บกี่ครั้งและต้องเจ็บอีกครั้ง No No สิ่งเดียวที่รู้คือในตอนนี้จะกี่วิธี จะขึ้นไป กระต่ายตัวน้อยไม่คอยความฝัน เมื่อสิ่งที่หวัง ยังห่างไกลสวยงาม โอจันทราดวงดาราส่องลงมาฉันเชิดชายฝัน ไป จะวันหนึ่งจะวันใดจะไขว่และคว้ามา มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร จะต้องเจ็บกี่ครั้งตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝันจะต้องเจ็บกี่ครั้งแล้วต้องเจ็บอีกครั้ง No No โอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำยังไงจะคว้ามาโอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำอย่างไรจะคว้ามาโอ้อันว่าของส แม้ไม้ปองต้องใจ จะทำอย่างไรจะคว้ามา มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร จะต้องเจ็บกี่ครั้ง ตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน และในตอนสุดท้ายจะตายเพื่อสิ่งนั้น แต่ฉันก็จะยอม มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป
การเสนอราคาขายไม้กับครอบครัวต้นกระดาษ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่แชทไลน์ต้นกระดาษเลือกเมนูครอบครัวต้นกระดาษ ให้กรอกอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ ใส่รหัสผ่านและกดเข้าสู่ระบบ ไปที่เมนูการเสนอราคาไม้ หากมีการแจ้งเตือนขึ้นว่าเลขบัตรประชาชนของท่านยังไม่ได้รับการยืนยัน ให้ท่านทำการยืนยันบัตรประชาชนให้เรียบร้อย เมื่อกลับมากดที่เมนูเสนอราคาไม้อีกครั้ง หากมี vendor แล้วจะสามารถเข้าใช้งานได้ แต่ถ้ายังไม่มี vendor ให้ติดต่อห้องช่างของโรงงานเพื่อเพิ่มข้อมูล vendor เมื่อเข้าใช้งานแล้วพบหน้าเปล่าหมายความว่าขณะนั้นยังไม่มีการเปิดรอบเสนอราคาไม้ แต่เมื่อถึงเวลาที่มีการเปิดรอบเสนอราคาไม้ ท่านจะเห็นรายละเอียดการประมูลของสถานที่ต่างๆ แสดงอยู่ที่หน้าจอ สามารถค้นหาสถานที่การประมูลราคาไม้ได้ที่ช่องค้นหา เมื่อท่านต้องการประมูลราคาไม้สถานที่ใดให้กดที่ประมูล จากนั้นจะแสดงรายละเอียดต่างๆ ให้ท่านทำการกรอกข้อมูลปริมาณไม้และราคาที่ท่านต้องการเสนอ จากนั้นกดบันทึก ให้ทำการตรวจสอบข้อมูลการประมูลก่อนที่จะยืนยัน เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการประมูลของท่านเรียบร้อยแล้ว โดยท่านสามารถประมูลได้มากกว่าหนึ่งครั้ง จนกว่าจะหมดเวลาเปิดรอบเสนอราคาไม้ ไม่ว่าจะประมูลจุดเดิมหรือจุดใหม่ เราจะยึดเพียงราคาสุดท้ายของแต่ละจุดเท่านั้น
ข่าวดี เปิดรับซื้อไม้บ้านไม้สวนแล้ววันนี้ที่สาขา ดับเบิล เอ ไม่ว่าจะเป็นยูคาลิปตัสสะเดาเทียมสนทะเลสนประดิพัทธ์กระถินนรงค์กระถินยักษ์กระถินเทพามะไฟบ้านมะปรางบ้าน เส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน หก นิ้วความยาวไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เมตร ย้ำไม่รับซื้อไม้โพรงไม้ง่ามไม้ไฟไม่และไม้ผิดกฎหมายทุกชนิด สนใจเข้ามาสอบถามพนักงานที่สาขา ดับเบิล เอ
ข่าวดีสมาชิกขายไม้ทุกท่าน ตอนนี้รับสมัครรถร่วมขนไม้ท่อนไม้สับและเปลือกจำนวนมาก สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อคุณเป้ดลยา โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ ย้ำอีกครั้ง ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ หรือทักแชทไลน์ต้นกระดาษและเพจ เฟซบุ๊ก ต้นกระดาษ
อ้ายอ้ายจองกาแน่อ้าย
มามามาจองกากัน มามามาจองกากันจองได้ทุกวันกาฉันสวยดี มาจองกากันวันนี้ มาจองกากันวันนี้กาแถมมากมีของแจกมากมายจองได้ง่ายๆสบายอุลา มามามาจองกากัน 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 มามามาจองกากัน
ราคาต้นกระดาษประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กล้ารับในเดือนธันวาคม สายพันธุ์ เค เจ็ด และ เค หกสิบสอง ราคาต้นละ สามจุดห้า บาท สายพันธุ์ พี ที เก้าหนึ่งหนึ่ง ราคาต้นละ สี่จุดห้า บาท กล้าจองล่วงหน้ารับในเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ สายพันธุ์ เค เจ็ด และ เค หกสิบสอง ราคาต้นละ สองจุดห้า บาท สายพันธุ์ พี ที เก้าหนึ่งหนึ่ง ราคาต้นละ สามจุดห้า บาท กล้าจองล่วงหน้ารับในเดือนมีนาคม สายพันธุ์ เค เจ็ด และ เค หกสิบสอง ราคาต้นละ สามจุดห้า บาท สายพันธุ์ พี ที เก้าหนึ่งหนึ่ง ราคาต้นละ สี่จุดห้า บาท สนใจเข้ามาสอบถามพนักงานที่ดูแลประจำสาขา โปรโมชั่นต้นกระดาษสำหรับสมาชิกที่ Walk in เข้ามาซื้อที่จุดสาขาจุดรับกล้าเท่านั้น สายพันธุ์ เค เจ็ด และ เค หกสิบสอง ราคาต้นละ สามจุดห้า บาท ซื้อ หนึ่งร้อย ต้นแถม ยี่สิบ ต้น เฉลี่ยต้นละ สองจุดเก้าสอง บาท สายพันธุ์ พี ที เก้าหนึ่งหนึ่ง ราคาต้นละ สี่จุดห้า บาท ซื้อ หนึ่งร้อย ต้นแถม ยี่สิบ ต้น เฉลี่ยต้นละ สามจุดเจ็ดห้า บาท ซื้อขั้นต่ำ หนึ่งร้อย ต้น โควต้ามีทั้งหมด สามแสน ต้น กล้ารับในเดือนวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครอบครัวต้นกระดาษ ลงทะเบียนได้ง่ายๆ ทำได้ด้วยตัวเอง ขั้นตอนที่หนึ่ง จิ้มที่คำว่าลงทะเบียน จากนั้นกรอกที่อยู่อีเมลของท่าน กำหนดรหัสผ่านขั้นต่ำหกหลัก และทำการยืนยันรหัสผ่านของท่านอีกครั้ง เมื่อเรียบร้อยแล้วให้ทำการใส่ชื่อนามสกุลและวันเดือนปีเกิด แล้วกดถัดไป จากนั้นให้ใส่ข้อมูลอุปกรณ์ตัดไม้ของท่าน จำนวนแรงงานตัดไม้ จำนวนรถบรรทุกไม้ จำนวนรถไถ จำนวนรถคีบ หากไม่มีให้ติ๊กคำว่าไม่มีอุปกรณ์ แล้วกดต่อไป หลังจากนั้นให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ แล้วกดต่อไป จะขึ้นให้ท่านไปยืนยันที่อยู่อีเมล ขั้นตอนที่สอง เข้าไปอีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ เปิดอีเมลที่มีชื่อว่า ซี ดี เอส Wood แล้วจิ้มคำว่าที่นี่ ระบบจะขึ้นว่าท่านได้ยืนยันเรียบร้อยแล้ว เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนที่สาม กรอกอีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ ป้อนรหัสผ่าน กดเข้าสู่ระบบ จากนั้นอ่านเงื่อนไขการให้บริการ เมื่ออ่านครบถ้วน กด ยอมรับ ขั้นตอนที่สี่เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว ให้เลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่าง ให้จิ้มที่กรอบสี่เหลี่ยมตามรูป กดคำว่าเปิดกล้อง ให้ท่านนำบัตรประชาชนมาวางให้อยู่ในกรอบ แล้วกดกากบาทออก หลังจากนั้นให้กรอกหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ใส่วันเดือนปีหมดอายุของบัตร แล้วกดบันทึกข้อมูล ระบบจะขึ้นหน้าจอว่าท่านบันทึกข้อมูลสำเร็จกรุณารอการยืนยัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวต้นกระดาษ ดูราคาไม้ใกล้คุณได้ง่ายๆ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่แชทไลน์ต้นกระดาษเลือกเมนูครอบครัวต้นกระดาษ ให้กรอกอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ ใส่รหัสผ่านและกดเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบครอบครัวต้นกระดาษแล้วให้กดที่เมนูดูราคาไม้ใกล้คุณ จะแสดงราคาไม้ตามจุดต่างๆที่อยู่ใกล้คุณ สามารถเลือกโหมดการดูเป็นแบบแผนที่ภูมิประเทศหรือแบบดาวเทียมก็ได้ สามารถขยายหน้าจอเพื่อดูราคาไม้ในพื้นที่ใกล้เคียง ค้นหาสถานที่เองได้ง่ายๆในช่องค้นหา สถานที่ที่ค้นหาจะขึ้นสีแดงและยังสามารถกดดูพื้นที่อื่นๆได้ด้วย เมื่อกดที่พาฉันไปที จะเข้าสู่หน้าแผนที่การเดินทางเพื่อไปยังจุดราคาไม้ที่คุณเลือก เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการดูราคาไม้ใกล้คุณได้ง่ายๆ
ไม่มีเหมือนคนอื่นเขาไม่มีเงินประกันสังคมไม่มีเงินเดินอย่างเขาถ้าไม่ทำก็ไม่มีกินอาชีพกูมันอิสระเหมือนกับนกต้องโบยบินกูไม่คิดว่ามันลำบากตราบใดยังมีมือมีตีนเศรษฐกิจจะเป็นแบบไหนยังไงยังไงก็ต้องสู้ต่อให้มันจะเหนื่อยแค่ไหนตื่นมาก็หายแล้วก็สู้ต่อ ต่อให้บ้านเมืองมีโรคระบาดต้องเสี่ยงกับมันฉันก็ยอมความจนมันน่ากลัวบ้านเมืองก็เริ่มชิบหายอะไรอะไรก็แสนจะแพงแตกต่างกับค่าแรงมันถูกลงไปทุกทีแต่กูก็ต้องทำงานถ้าหากไม่ทำก็อดตายครอบครัวที่บ้านกูอยู่ยังไง กูอาจจะล้มเป็นร้อยเป็นพันครั้งแต่แน่นอนกูก็ไม่ถอยและต่อให้ฟ้าจะเล่นตลกชีวิตกูตกต่ำจะเอาชนะทุกคำดูถูกใครมองยังไงก็ช่างมันและกูมันจนทำได้แค่นี้ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีกินเศษสตังค์กูจะไม่หมิ่นครอบครัวกูต้องกินอิ่มกำไรชีวิตก็คือรอยยิ้มของคนที่รักวันพรุ่งนี้ต้องลุยกันต่อแม้วันนี้จะไม่เพียงพอเพราะชีวิตมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดามือกับตีนกูดีอยู่ ไม่มีคำว่ายอมแพ้แม้ตอนนี้จะไม่ชนะไม่มีคำว่าอ่อนแอแม้วันนี้จะมีน้ำตาหลังจนฟ้าไร้ทางออกก็จะพังกำแพงออกไปวันพรุ่งนี้มีคำตอบปล่อยชีวิตดิ้นรนกันไปความจนมันบีบบังคับให้เป็นเหล็กกล้าขาแข็งได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นยังมีหูตาขาแขนเชื่อว่าไม่มีวันอดตายหากรู้จักอดจักทนรอความขยันไม่ฆ่าใครตายและกูจะทำให้ลูกดูบ้านเมืองก็เริ่มชิบหายอะไรอะไรก็แสนจะแพงแตกต่างกับค่าแรงมันถูกลงไปทุกทีแต่กูก็ต้องทำงานถ้าหากไม่ทำก็อดตายครอบครัวที่บ้านกูอยู่ยังไง กูอาจจะล้มเป็นร้อยเป็นพันครั้งแต่แน่นอนกูก็ไม่ถอยและต่อให้ฟ้าจะเล่นตลกชีวิตกูตกต่ำจะเอาชนะทุกคำดูถูกใครมองยังไงก็ช่างมันและกูมันจนทำได้แค่นี้ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีกินเศษสตังค์กูจะไม่หมิ่นครอบครัวกูต้องกินอิ่มกำไรชีวิตก็คือรอยยิ้มของคนที่รักวันพรุ่งนี้ต้องลุยกันต่อแม้วันนี้จะไม่เพียงพอเพราะชีวิตมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดามือกับตีนกูดีอยู่ มือกับตีนกูดีอยู่ กูอาจจะล้มเป็นร้อยเป็นพันครั้งแต่แน่นอนกูก็ไม่ถอยและต่อให้ฟ้าจะเล่นตลกชีวิตกูตกต่ำจะเอาชนะทุกคำดูถูกใครมองยังไงก็ช่างมันและกูมันจนทำได้แค่นี้ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีกินเศษสตังค์กูจะไม่หมิ่นครอบครัวกูต้องกินอิ่มกำไรชีวิตก็คือรอยยิ้มของคนที่รักวันพรุ่งนี้ต้องลุยกันต่อแม้วันนี้จะไม่เพียงพอเพราะชีวิตมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดามือกับตีนกูดีอยู่ มือกับตีนกูดีอยู่
สวัสดีค่ะ กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมันแล้วกดปุ่มสีเขียว
กูอาจจะล้มเป็นร้อยเป็นพันครั้งแต่แน่นอนกูก็ไม่ถอยและต่อให้ฟ้าจะเล่นตลกชีวิตกูตกต่ำจะเอาชนะทุกคำดูถูกใครมองยังไงก็ช่างมันและกูมันจนทำได้แค่นี้ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีกินเศษสตังค์กูจะไม่หมิ่นครอบครัวกูต้องกินอิ่มกำไรชีวิตก็คือรอยยิ้มของคนที่รักวันพรุ่งนี้ต้องลุยกันต่อแม้วันนี้จะไม่เพียงพอเพราะชีวิตมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดามือกับตีนกูดี
การเสนอราคาขายไม้กับครอบครัวต้นกระดาษ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่แชทไลน์ต้นกระดาษเลือกเมนูครอบครัวต้นกระดาษ ให้กรอกอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ ใส่รหัสผ่านและกดเข้าสู่ระบบ ไปที่เมนูการเสนอราคาไม้ หากมีการแจ้งเตือนขึ้นว่าเลขบัตรประชาชนของท่านยังไม่ได้รับการยืนยัน ให้ท่านทำการยืนยันบัตรประชาชนให้เรียบร้อย เมื่อกลับมากดที่เมนูเสนอราคาไม้อีกครั้ง หากมี vendor แล้วจะสามารถเข้าใช้งานได้ แต่ถ้ายังไม่มี vendor ให้ติดต่อห้องช่างของโรงงานเพื่อเพิ่มข้อมูล vendor เมื่อเข้าใช้งานแล้วพบหน้าเปล่าหมายความว่าขณะนั้นยังไม่มีการเปิดรอบเสนอราคาไม้ แต่เมื่อถึงเวลาที่มีการเปิดรอบเสนอราคาไม้ ท่านจะเห็นรายละเอียดการประมูลของสถานที่ต่างๆ แสดงอยู่ที่หน้าจอ สามารถค้นหาสถานที่การประมูลราคาไม้ได้ที่ช่องค้นหา เมื่อท่านต้องการประมูลราคาไม้สถานที่ใดให้กดที่ประมูล จากนั้นจะแสดงรายละเอียดต่างๆ ให้ท่านทำการกรอกข้อมูลปริมาณไม้และราคาที่ท่านต้องการเสนอ จากนั้นกดบันทึก ให้ทำการตรวจสอบข้อมูลการประมูลก่อนที่จะยืนยัน เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการประมูลของท่านเรียบร้อยแล้ว โดยท่านสามารถประมูลได้มากกว่าหนึ่งครั้ง จนกว่าจะหมดเวลาเปิดรอบเสนอราคาไม้ ไม่ว่าจะประมูลจุดเดิมหรือจุดใหม่ เราจะยึดเพียงราคาสุดท้ายของแต่ละจุดเท่านั้น
ข่าวดี เปิดรับซื้อไม้บ้านไม้สวนแล้ววันนี้ที่สาขา ดับเบิล เอ ไม่ว่าจะเป็นยูคาลิปตัสสะเดาเทียมสนทะเลสนประดิพัทธ์กระถินนรงค์กระถินยักษ์กระถินเทพามะไฟบ้านมะปรางบ้าน เส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน หก นิ้วความยาวไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เมตร ย้ำไม่รับซื้อไม้โพรงไม้งามไม้ไฟไม่และไม้ผิดกฎหมายทุกชนิด สนใจเข้ามาสอบถามพนักงานที่สาขา ดับเบิล เอ
ข่าวดีสมาชิกขายไม้ทุกท่าน ตอนนี้รับสมัครรถร่วมขนไม้ท่อนไม้สับและเปลือกจำนวนมาก สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อคุณเป้ดลยา โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ ย้ำอีกครั้ง ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ หรือทักแชทไลน์ต้นกระดาษและเพจ เฟซบุ๊ก ต้นกระดาษ